สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ มาพบมาพ้อกับบ่าวแพงแล้วก็น้องแตงอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอันกระท่อมเพิ่นกะ <laughs>
ช่องหมอแพงที่
เมื่อนั้นควายเขามาสวนลืมเพิ่นออกไปเพิ่นลืมอัดสวนไว้
สบายดี FC บ่าวแพงมาสุคนมื้อนี้ก็สิมาแปลงใหม่พี่น้องพังลงเบิดเลย
<laughs> ควายซนพี่น้อง
ไว้ชนของบ่าวแพงหมุนอุ้ยปุ้ย
ซนบาดเดียวไปเลยกระท่อมมุงควาง
บ่าวแพงก็สิมาเฮ็ดใหม่พี่น้อง
เฮ็ดใหม่ใหญ่กว่าเก่าบาดนี้บ่าวแพงว่า <laughs> ควายซนบาดเดียวลงอ่างย่างเลย ควายหลายโตบัดนี้โอ้ยมาซุ่มกันซน มาว่ากระท่อมมุงฟางหมุนเนาะ เฮ็ดใหม่บัดนี้
หมุนอุ้ยปุ้ยอีกพี่น้อง หมุนคักหมุนแน่อะไรนี่
<laughs> เบิ่งอีหยังก็ลงเบิด <laughs> รีสอร์ทคันคายบ่าวแพง <laughs> ควายเฮ็ดแล้วห้วย ลงเบิดเลย
มันหมดเลย
เอาทาง อันบ่มีแกบปานใดมันจังบ่เหี่ยเข้ามาใน เออทางนี้บ่มีแกบทางนี้มันสิมีทางมีแกบอยู่ทางหนึ่ง นี่คือตัวนี้มันมีแกบนี่ ทางนี้มันเหี่ยเข้ามาในไปแล้ว ใหญ่กว่าเก่าแล้วบัดนี้
เบิดพี่น้อง บ่าวแพงก็สิเฮ็ดใหม่เบิดพี่น้อง เลี้ยงขึ้นมาเฮ็ดใหม่เบิด อุ่นอายะ
จะคุยผู้ใด
บ่องขาวดาวบ่าวแพงพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะคุยผู้ใดเข้ามาเขาดาวก่อน ส้นพร้อมนี่
มาขาวดาวก่อนมากินเฟืองบ่าวแพงพี่น้อง ขาวดาวซื่อๆบ่ว่าดอกมากินเฟืองนำนี่
<laughs> กินเฟืองแล้วก็ส้นถิ่มพร้อม
ลืมปิดประตูพี่น้อง
<laughs> ได้เห็ดใหม่อีกแล้ว
บาดนี้เอามาตรฐานกว่าเก่าพี่น้อง
เอาใหญ่กว่าเก่าเพิ่นวะ
กว่าสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
เอาทางแกะมันออกมานอกมันจะเหี่ยวพี่ มันจึง บ่พัด
คันคายรีสอร์ทก็หมุนอุ้ย
ทางนี้คือมันจะมีแกบลายเนาะเอาเข้าไปในแล้วมันสิเหี่ยเวลาเล่น เหี่ยคูลงโคบๆ ต้องเอามาออกมานอก นี่ มันคือขดปันงูแถวบ่แพง ต้องห้องใหม่ทางใต้มันจะสิซ้ำกัน ห้องอันละขันมันสิบ่คือต้นตัวหลุมเอาห้องตัวใต้เลย
อ้าว
<laughs> ดินมันบ่ค่อยเพียงปานใดเนาะมันเป็นอันโพน
เฮ็ดใหม่เบิดเลย เดี๋ยวบ่แพงก็สิหาใหม่มา ห้องกันนะพี่น้อง
เป็ดจอมสอเนาะนี่ สอได้ทุกทีที่คนไปอยู่ <laughs> ย่างจอมสอบอกมึงนะ หืม
เบิ่งก่อนพี่น้อง
บองทางใต้มันเอาเพื่องมาห้อยเอาแล้วเอาสาดปูเป็นได้มันจังอันบ่เวลาย่างแล้วมันลุบ ลุบเป็นโกนเป็นโกน
เพื่อสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางหมุนเบิดพี่น้องทาง
ข้างพุ่นเซ่ล่มเลยเนาะ ควายซนกินเพื่องเขามากินเพื่องแล้วก็ซนพร้อม พี่ ล่มพี่ บ่งนางสันใต้ <laughs> เป็ดตัวนี้เตรียมหาเรื่องบ่าวแพง
เดี๋ยวจะย่างเป็ดให้ดูเลยพี่น้องครับ
เตรียมหาเรื่องบ่าวแพงก็บ่ได้เป็นหยังได้ดิ
อยากกินเป็ดพะโล้
เป็ดหาเรื่อง
เป็ดกับนักเลง
<laughs> จอมหาเรื่อง
ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยเมื่อยหนึ่งอีกแล้ว
จอมหาเรื่องก็อักอักอักอยู่ ไปต้องหม้อหน่อยหนึ่งก็เอาแล้วนะมีเรื่อง ไปต้องหม้อก็มีเรื่องแล้วแหละ บ่ต้องหม้อก็ฮือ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 อยู่แล้ว เริ่มมีเรื่องแล้วหมอ จอมก่อกวน บ่ต้องหมอบ่เป็นหยังหมอ หายซื่อๆ
หนึ่งสองสาม เฮ็ดใหม่พี่น้อง
หมุนเบิด
มาเด้อพี่น้องใกล้สิฮอดมือเขาดาวกระท่อมผัดมาพัง
<laughs> มาเห็ดซอยเปาแพงใหม่
แน่
กายสับ มันก้อนใหญ่บ่ตัวนี้หรือว่าแนวใด เอาก้อนใหม่ใส่ ตัวนี้มันอยากพึ่งๆกูรู้สึกว่า งัวคุยดึง
พี่น้องเอ้ย ตุ้ม
ทั้งแกบทั้งแกบปินทาง
กายพี่น้อง
เออทางนั้น
แบบบ่ได้บ่
ตัวนั้นมันสีสูงมั้ง
มันอันสูงอันต่ำเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ก็ทางแกบนี่ แพง
ตามมัน
เวลามันหัวมาใส่สาดนะ
ทำนางจะสร้างมาทำให้น้องได้ เจ้าต้องมาเลื่อนไหล จักสิเอาตัวใดพี่น้อง งง ใกล้สิฮอดมื้อเขาดาวผัดมาเพเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดเลย
ฮอดบ่ฮอดมื้อเขาดาวซ้ำได้มาเฮ็ดใหม่อีก บ่แพงก็สิ ใส่ เป็นสี่เหลี่ยมเลยพี่น้อง สี่เหลี่ยมแล้วก็สิเฮ็ดบ่องนั่ง สองขางเนาะ สิว่างบ่องนั่ง
แล้วก็ปูสาดทั้งหลุมไว้
เฮ็ดแบบใหม่พี่น้อง ว่างสองขาง สิเฮ็ดบ่องนั่งไปหนีเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่องนั่งนี่พี่น้อง นั่งข้างกลางนี่ก็สิปูสาด เฮ็ดแบบใหม่ พี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ รอเบิ่งรอชมตอนเฮ็ดแล้วเนาะอยู่คลิปบ่าวแพงอินดี้เด้อพี่น้องตอนแล้วหน้าตาสิเป็นแนวใดเนาะบ่าวแพงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิ ขอจบคลิปเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวแพงหน่อยเด้อ
แม่นสบายดีสบายดี
สบายดีทุกคน